ล่าสุดมนุษย์ถ้ำออกมาโม้คุย อ้างว่าตัวเองเป็นนักประพันธ์ลาว เป็นนักเขียนลาว ว่าซั่นนะครับ <laughs> สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง เวลา 4 โมงเย็น มื้อนี้อากาศดีครับพี่น้อง มีแดด ก็เลยมานั่งตากแดดอยู่หน้าบ้านนะครับ มี FC ส่งมาให้นะครับ ผมฟังมนุษย์ถ้ำล่าสุดออกมานั่งโม้คุย ไม่รู้คุยให้ใครฟัง ไม่รู้ใครจะเชื่อไม่เชื่อ ผมไม่รู้แหละนะครับ แต่ในคลิปเนี่ยคือเขาบอกว่าเขาเป็นนักประพันธ์ลาว เป็นนักเขียนลาว ว่าซั่นนะครับ ผมฟังเขาแล้วผมก็รู้สึกว่า นับวันก็ยิ่งเพี้ยน นับวันก็ยิ่งเลอะเทอะนะครับ ถ้านักประพันธ์ลาวเป็นแบบนี้นะ กูว่ากูไปผูกคอตายนะครับ ถ้าโง่ดักดานขนาดนี้ เอานักประพันธ์ความคิดแบบนี้ การศึกษาเท่านี้ ไปเป็นนักประพันธ์นะครับ กูอายมากเลยนะฮะ เดี๋ยวลองไปฟังคลิปมันนะครับทุกคน
ຜູ້ຂ້າກໍໃນນາມນັກຂຽນນັກປະພັນ ກໍໃນນາມຄົນທີ່ຖ່າຍທຳຕັດຕໍ່ວິດີໂອເນາະ. ຄຸມື້ນີ້ໂທລະສັບຂອງທ່ານຢູ່ໃນມືຂອງທ່ານ ມັນແຮ່ງງ່າຍເນາະ. ຖ່າຍປັບສົ່ງເຂົ້າຫ້ອງການ ຖ່າຍປັບສົ່ງໃຫ້ຂະແໜງງານ.
นักประพันธ์ลาว
ກໍຄວນເບິ່ງກັນຄືນເນາະທ່ານເນາະ. ອັນນີ້ຈາກຫົວໃຈເນາະ. ເວົ້ານີ້ເວົ້າເພື່ອຫຍັງ? ເພື່ອວ່າຜັກດັນກະຕຸກຊຸກຍູ້ໃຫ້ເຂັ້ມແຂງຕື່ມສື່ສານມວນຊົນ. ເຮົາປ່ອຍໃຫ້ຄົນມາເວົ້າກະແທກແດກດັນໃຫ້ເຮົາ ຢູ່ຫົວໄຮ່ປາຍນາ ທ້ອງຖະໜົນຫຼວງ ລົດຕົກລົດຂວ້ຳ ແຕ່ລະຈຸດແຕ່ລະທ້ອງແຕ່ລະທີ່ ບ້ານເພິ່ນເມືອງທ່ານກໍເປັນ ບ້ານເຮົາກໍເປັນ. ຄັນໃນເມື່ອເປັນແລ້ວ ແຕ່ລະຈຸດແຕ່ລະບ່ອນເຮົາກໍມີໜ່ວຍງານຄືກັນ ສັງກັດລັດ ໃຊ້ພາສີ ໃຊ້ອາກອນພັນທະ ຈາກເງິນລາຍໄດ້ລາຍຮັບຂອງຄົນຢູ່ໃນຊາດທີ່ຮ່ວມກັນ.
นี่แหละครับทุกคน นี่คือมนุษย์ถ้ำโม้ขี้คุยนะครับทุกคน คือเนื้อหาเนี่ยนะครับ นอกจากจะโม้จะคุยนะครับ ดูสภาพนะ ดูสภาพหน้าตาเหล้าขาว อันนี้เป็นนักประพันธ์ลาวได้ไหม เป็นนักเขียนลาวได้ไหม ถ้านักประพันธ์ลาวมีแบบนี้นะครับ ประเทศไม่เจริญ ประเทศไม่พัฒนานะครับทุกคน เนื้อหาที่เขาพูดนี่คือเขาเชิญชวนนะครับ สื่อมวลชนในประเทศลาวเนี่ย ในการนำเสนอข่าว แล้วก็ฝากถึงคนลาวทุกคนในประเทศลาว เรื่องการนำเสนอเรื่องไฟไหม้ ไปถ่ายเรื่องไฟมงไฟไหม้เนี่ย รบกวนถ่ายให้มันละเอียด แล้วก็พูดให้มันสร้างสรรค์ ใครที่ไปถ่ายคลิปเรื่องไฟไหม้เนี่ย ก่อนที่จะเอามาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก ใส่เนื้อหาว่าวันที่เท่าไหร่ เกิดที่ไหน ใช้คำพูดให้มันสร้างสรรค์เพื่อไม่ให้ประเทศเสียหาย กูถามหน่อยว่ามันหน้าที่ของประชาชนที่จะต้องไปถ่ายรายละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอ มันเป็นหน้าที่ของผู้นำหรือเปล่า ฝ่ายบริหารหรือเปล่านะครับ เรื่องของเรื่องนะครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับประชาชนคนลาวเลย เรื่องของเรื่องนะครับ มึงก็มาสั่งเขาให้เขาไปทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ มันไม่มีความจำเป็นที่เขาจะต้องไปทำแบบนั้น มึงต้องไปบอกผู้นำ บอกบักสอนไซ บอกบักทองลุน สีสุลิด พุ้น มันหน้าที่เขา มึงจะไปโทษประชาชนที่เขาถ่ายให้มึงเห็นว่าไฟไหม้ มันก็บุญหัวมึงแล้วนะครับ มึงมีข่าวทุกวันนี้ก็เพราะประชาชน รัฐบาลลาวมันกล้านำเสนอเหรอไฟไหม้ ตั้งแต่ไฟไหม้มากูยังไม่เคยเห็นผู้นำลาวออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าว ชี้แจง แสดงความเป็นห่วงเป็นใยต่อพี่น้องประชาชนคนลาว กูยังไม่เห็นเลย ทีวีลาวยังไม่กล้านำเสนอเลย ทุกวันนี้นะครับ เขาดูในไหนรู้ไหม เฟซบุ๊ก ติ๊กต็อก นะครับ แล้วอ้างว่าตัวเองเป็นนักประพันธ์ลาว นักเขียนลาวนะครับ กูดูสภาพมึงนะ เป็นขอทานก็ยังไม่มีใครเอาเงินให้มึงนะ กูพูดตรงๆนะ สภาพมึงอะนะครับ การศึกษาก็ไม่มี ฟังคำพูดคำจาคำสองคำก็ยกย่องแต่ผู้นำ โจมตีแต่ฝ่ายชาติตะวันตกเขานะ ใครที่นำเสนอทางด้านลบของผู้นำมึงก็ดิ้นตายแล้วนะครับ แล้วมึงก็จะไปห้ามเขาไม่ให้เขานำเสนอนะครับ สำหรับกูนะ กูนำเสนอทุกวัน 10 กว่าปี กูด่าผู้นำลาวทุกวันทุกวัน กูไม่เห็นหยุดสักวันเลย เงินเข้าบัญชีกูทุกวันทุกวัน กูเลิกไม่ได้ กูมีความสุขนะฮะ กูด่าผู้นำลาว วิจารณ์ผู้นำลาวทุกวัน กูมีรายได้ดีมาก ถือว่าเป็นรายได้เสริม ไม่มีใครที่จะมาห้ามกูให้หยุด นอกจากกูขี้เกียจเองนะครับ ไม่มีอำนาจไหนที่จะมาสั่งให้ผมเนี่ยเลิกวิจารณ์ผู้นำลาว ไม่มีครับ มันคือความจริง มีแต่พวกมึงแหละยอมรับความจริงไม่ได้ ดิ้น เวลาเขานำเสนอก็อายนะครับ มันยังมีการไปแนะนำให้คนลาวเนี่ย เวลาที่ใครที่วิจารณ์ถนนหนทางในลาวไม่ดีในภาพลบ มันแนะนำให้สื่อมวลชนลาว คนลาวนี่ไปถ่ายเอาที่ดีๆ เอามานำเสนอนะครับ เพื่อลบล้างกับสิ่งที่นำเสนอไม่ดีต่อประเทศลาว ว่าอย่างนั้นนะครับทุกคน อันนี้คือความคิดนะ ความคิดนักเขียน นักประพันธ์ลาวนะครับทุกคน นี่แหละประเทศมันมีปมด้อยนะครับ ประเทศมันล้าหลังเพราะมันมีนักประพันธ์แบบนี้ไง ขอดูใบรับรองหน่อยนะครับ ขอดูเซอร์ติฟิเคตหน่อย เป็นนักประพันธ์จริงหรือเปล่า ผมถามหน่อยนะครับ ไม่มีนะ ตามที่ผมเคยวิพากษ์วิจารณ์นะครับ ผมเห็นนักประพันธ์ลาวไม่มีหน้าตาแบบนี้นะ ไม่มีชื่อนี้ ไม่มีมานั่งแดกเหล้าขาวแล้วคุยการเมืองปกป้องผู้นำประเทศนะครับ ไม่มีครับ เปรียบเสมือนเป็นตัวตลกนะครับ ที่ผมนำเสนอเรื่องมนุษย์ถ้ำนี่เป็นตัวทำเงินให้กับช่องวิถีคนสองฝั่งโขงเฉยๆนะ ปกตินี่คือผมให้ยูทูบเบอร์ลาวในประเทศไทยบางช่องเอาไปเล่นข่าว เอาไปนำเสนอ เอาไปล้อเลียนตลกตลก เพราะว่าช่องเรามันเป็นช่องการเมืองเนาะนะครับ โจมตีผู้นำลาวโดยปกติอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เพราะว่า FC บอกว่าลองนำเสนอเกี่ยวกับมนุษย์ถ้ำนะครับ ผมขอคอมเมนต์นะครับ ขอยอดวิวนะครับ แล้วผมจะนำเสนอบ่อยขึ้นนะครับ ผมกลัวประชาชนหรือ FC ในช่องผมเนี่ยไม่ได้สาระ เห็นได้ตั้งแต่ได้รู้ตั้งแต่ความโง่ของนักประพันธ์ลาว นักเขียนลาวนะครับ อ้าว FC คนลาวที่มาดูผมนะครับ ในช่องผมเนี่ย ใครช่วยมายืนยันหน่อยว่ามันเป็นนักประพันธ์ลาวจริงหรือเปล่า นักเขียนจริงหรือเปล่า ทำไมความคิดล้าหลังอย่างเงี้ยนะครับ เวลานักข่าวไทยนำเสนอเกี่ยวกับลาวมันก็ดิ้นแล้ว นำเสนอไม่สร้างสรรค์ โจมตีลาว อิจฉาลาว เขานำเสนอเรื่องไฟไหม้ก็บอกว่าไม่สร้างสรรค์ หวังโค่นล้มผู้นำนะครับ มันคือความจริงทั้งนั้นสิ่งที่เขานำเสนอนะครับ ไม่มีใครล้มผู้นำลาวหรอกครับ มันคือความจริง เบื้องต้นต้องเปิดการยอมรับก่อนนะฮะ ว่าสิ่งที่เขานำเสนอคือความจริงไหม ว่าไฟไหม้จริงหรือเปล่านะฮะ ถ้าไหม้ไม่จริงก็แสดงว่าเฟกนิวส์นะครับ ทุกวันนี้เกิดไฟไหม้ทุกวันทุกวันใน สปป. ลาวครับ มึงยังยอมรับไม่ใช่ความจริงอีกเหรอนะครับ โอ้ นักประพันธ์ลาวครับ กูยอม <laughs> ไปกินเหล้าขาวต่อนะ 40 ดีกรี กินเยอะๆ นะครับ ใกล้จะตายแล้ว เพราะว่าตอนนี้ 60 กว่าแล้วเนี่ยนะครับ สมองมีแค่นี้ กล้าอ้างว่าตัวเองเป็นนักประพันธ์นักเขียนนะครับ โอ้ ตายตาย แย่มากนะครับ ฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาด้วยนะครับทุกท่าน สบายดี สวัสดีครับ